ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้แอดได้นำเอา ตัวเลขหยดเทียนของหลวงปู่พิจิตร มาให้กับทุกท่านแล้วนะครับ นะครับผมฝากกับทุกท่านครับผมที่ติดตามตัวเลขหยดเทียน ของหลวงปู่ อยู่ที่ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้แอดก็ได้นำมาให้กับทุกท่านแล้วนะครับผม ติดตามกันนะครับว่าจะ มีตัวไหนกันบ้างนะครับ หลังจากที่ให้โชคมาแล้ว
เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองตะขอเงินตะขอทองนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็
สองงวดติดนะครับผม งวดแรกก็ ให้เป็นหกหกเจ็ดนะครับ
add ไลน์หรือติดต่อได้แล้วเราจะปักหมุดให้นะครับ
ออกเก้าเก้าเจ็ด
เบอร์โทรจะปักหมุดให้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะครับ
งวดที่สองให้
ถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้าน
ศูนย์ ห้าเจ็ด นะครับก็ ก็เข้า ล่างนะครับผมห้าเจ็ด
เมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับ ท่านใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ผมอยากจะมีโชคนะครับ
มาแล้วนะครับผมมาแล้วนะครับตัวเลขหยดเทียน
add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตะขอเงินตะขอทองนะครับ ผมเกาะเงินเกาะทอง
ของหลวงปู่จังหวัดพิจิตรนะครับ นี่คือของงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสามนะครับ ที่ปู่ได้ไปขอกับ แม่ตะเคียนนะครับผม นี่คือเป็นเลขลับนะครับผมลับแต่ไม่ลับนะครับ นะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสาม ผลรางวัลออก เก้าเก้าเจ็ดนะครับผม ก็ได้กันไปนะครับผมของหลวงปู่ ก็ถูกกันนะครับ มาดูมาดูนะครับผมมาดูในงวดวันที่สิบหกกันยายนหกสาม นี่นะครับปู่ก็ได้มา ศูนย์ ห้าเจ็ดนะครับ ผลรางวัลออกศูนย์แปดสาม กับห้าเจ็ดนะครับ เข้ามาแล้วครับสองงวดติดนะครับผม แอด ได้ติดตามมาให้แล้วนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามตัวเลขหยดเทียน ของหลวงปู่จังหวัดพิจิตรนะครับผม นี่คือเป็นงวด ที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ ใครได้ติดตาม ใครได้ดูใครได้ดูคลิปนะครับผมก็คงจะโชคดีกันไปนะครับ สองงวดติดนะครับผมมาดูในงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมหกสามกันนะครับ มาครับผมมาแล้วครับมาแล้ว ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสาม นี่คือตัวเลขหยดเทียน ของหลวงปู่ได้ไปขอโชคกับแม่ตะเคียน นะครับผมที่จังหวัดพิจิตรนะครับผม ได้มาดังนี้นะครับตัวเลขดูดีๆนะครับผมตัวเลข หยดเทียน ตัวแรกคล้ายๆเป็นศูนย์นะครับ นะครับศูนย์ ตัวที่สองอาจจะเป็นหกก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเก้าก็ได้นะครับผม ดูดีๆนะครับ ตัวที่สาม จะเห็นเป็นหนึ่งก็ได้นะครับหนึ่งหรือว่า สอง นะครับอาจจะเป็นหนึ่งไทย นะครับแล้วก็เลขสอง แล้วก็ดูอีกดีๆนะครับผมความชัดเจนก็คือ คล้ายๆมีเจ็ดนะครับผม คล้ายๆมีเจ็ดอยู่ด้านล่างนะครับ อาจจะเป็นศูนย์หกสอง ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกเจ็ดนะครับ ถ้าจะให้ชัดเจนน่าจะเป็นศูนย์หกสอง ศูนย์หกเจ็ดนะครับ สองส่วนมากจะเข้าสองตัวนะครับผมของหลวงปู่จังหวัดพิจิตร นะครับให้นำไปเล่นดูนะครับในงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมหกสามนะครับ นี่ครับที่แอดจับได้นะครับผม ศูนย์หกสอง ศูนย์เก้าสอง หกสองเก้าสอง ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สองนะครับ แล้วก็จับให้อีกทีนึงนะครับ อาจจะเป็น ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกเจ็ด อาจเป็นได้นะครับ นะครับผมลองจับดีๆนะครับผมวิเคราะห์ดีๆนะครับ ตัวเลขหยดเทียนขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียน นะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ อาจจะเป็นศูนย์หก เจ็ด ศูนย์หกสองหรือว่าจะเป็นหกสองเจ็ด สองเจ็ดก็ได้นะครับ ดูดีๆนะครับผมดูดีๆวิเคราะห์ดีๆนะครับ น่าจะเป็นหกสองหรือว่าหกหนึ่งหกเจ็ดก็ได้นะครับ
นะครับผมตะขอเรียกเงินเรียกทองเกาะเงินเกาะทองไว้นะครับผมไว้ในเฮี้ยนไว้ในซ่านติดกระเป๋านะครับเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองตะขอเงินตะขอทองนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์หรือติดต่อได้แล้วเราจะปักหมุดให้นะครับเบอร์โทรจะปักหมุดให้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้าน เมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับท่านใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะมีโชคนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตะขอเงินตะขอทองนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเกาะเรียกทรัพย์นะครับผมนี่ครับผู้ใดบ่ถือเลขบ่ถือเบอร์นะครับผมอยากถือเลขอยากถือเบอร์นะครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยครับนะครับใต้หมุดนะครับผมอยู่ที่ใต้หมุดเดี๋ยวแอดมินจะปักหมุดให้นะครับผมนี่คือตะขอทำจากด้ามเชือกประกำนะครับผมตะขอสร้างทำจากด้ามเชือกประกำนะครับด้วยความเชื่อของคนโบราณนะครับผมตะขอนี่คือเกาะเงินเกาะทองเกาะโศกเกาะหมานนะครับเกาะดวงให้ดวงดีนะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับเด่นทางด้านนี้นะครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ทั้งใต้คลิปนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับหรือถ้า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับบูชาด้ามละสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเด้อถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมอยากจะนำไปหนุนดวงนะครับผมดวงบดีดวงตกนะครับอยากมีโชคกับพญาสร้างสารนะครับผม add ไลน์มาได้